ชีวิตเรานะอย่าไปฝากไว้กับทวยเทพเหล่านี้
ครับ
เราต้องฝากไว้กับตัวเรา
อืม
เชื่อในบารมีพระพุทธเจ้าเชื่อในคุณพระรัตนตรัย
ครับ
หากจะมีเทวดามาเสริม
ครับ
ก็เหมือนอย่างเรากินอาหารเสริมเนี่ย
อืม
อาหารหลักกินแล้ว
ฮะ
แต่ก็กินอาหารเสริมอีกหน่อย
ครับ
บำรุงสมอง
อืม
บำรุงสายตาบำรุงผิวบำรุงกระดูกอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
ก็ไม่เสียหายเนี่ยแต่จะไปกินแต่อาหารเสริมทิ้งอาหารหลักเนี่ยตายนะ
อืม ครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก
ถ้าหากว่าเราจะมามองกันดูเนี่ยผู้ที่เขามุ่งหวังบรรลุเนี่ยเขามีโอกาส
ครับ
เพราะเขาเข้าใจมาตั้งขบวนการทั้งหมดแล้ว
อืม
แต่ส่วนมากเท่าที่เห็นเห็นเนี่ยก็ระดับชาวบ้านชาวบ้านระดับอยากเวียนว่ายตายเกิดอยากรวยเนี่ย
อืม
ดูคนไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณดูคนไปไหว้พระราหู
อา
เราก็จะไปว่าคนเหล่านี้ไม่ได้นะ
ครับ
คือหลวงพ่อเนี่ยอยู่ฝั่งตรงกลางๆว่าในเมื่อคนเขาชอบ
อืม
จะไปบอกว่านั่นนี่พุทธเทียม
อา
ศาสนาพวกนี้ไม่ใช่ศาสนาพุทธหรอกศาสนาอื่น
ครับ
หลวงพ่อก็มองในมุมว่าแล้วท้าวเวสสุวรรณก็เป็นหนึ่งในสี่ของท้าวมหาราช
อืม
เป็นผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระสงฆ์
เป็นสัมมาทิฏฐิ
เป็นสัมมาทิฏฐิ
อืม
พูดง่ายๆเลยเอาท่านมาเป็นกรรมการวัดไม่ดีกว่าหรือมาช่วยพัฒนาวัดเนี่ย
<chuckles> เออ
ท่านก็มายืนอยู่ถือตะบองก็ไม่เห็นเปลืองน้ำเปลืองไฟอะไรเลยอ่ะ
ครับ อืม
แล้วเมื่อได้เกิดมรรคเกิดผลเกิดเงินเกิดทองก็นำเงินนั้นไปบริหารวัด
อืม
ไปพัฒนาวัด
ครับ
ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นช่วยเหลืออาชีพเกษตรกรถนนหนทางไม่ดีถ้ามีเงินก็แบ่งไปหน่อย
ครับ
อย่างบางวัดท่านมีเงินมากท่านก็ช่วยหลวงท่านสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน
อืม ครับ
อย่างเนี้ยก็มองในมุมประโยชน์
แล้วถ้าเกิดเรามองจากหลักคำสอนในพระไตรปิฎกเนี่ย ไม่รู้ผมเข้าใจถูกไหมหลวงพ่อว่าจริงๆท้าวมหาราชทั้งสี่เนี่ยก็คือช่วยทำนุทำนุบำรุงรักษาพุทธศาสนา
ช่วยมากเลยแหละท่านมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ภูเขาคิชฌกูฏ
ครับ
ที่กุฏิเป็นที่ประทับ
อ๋อ
ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะมองเป็นพระพรหมพระศิวะพระพิฆเนศในครั้งพุทธกาลท่านเหล่านี้อาจจะเป็นทวยเทพเทวดา
ครับ
อาจจะไม่เรียกชื่อนี้หรอกอาจจะเรียกชื่ออื่นก็ได้
อ๋อ
มาเป็นสัมมาทิฏฐิดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ก็มี
ครับ
แต่ก็มีแต่ว่าชีวิตเรานะอย่าไปฝากไว้กับทวยเทพเหล่านี้
ครับ
เราต้องฝากไว้กับตัวเรา
อืม
เชื่อในบารมีพระพุทธเจ้าเชื่อในคุณพระรัตนตรัย
ครับ
หากจะมีเทวดามาเสริม
ครับ
ก็เหมือนอย่างเรากินอาหารเสริมเนี่ย
อืม
อาหารหลักกินแล้วแต่ก็กินอาหารเสริมอีกหน่อย
ฮะ ครับ
บำรุงสมอง
อืม
บำรุงสายตา บำรุงผิวบำรุงกระดูกอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
ก็ไม่เสียหายเนี่ยแต่จะไปกินแต่อาหารเสริมทิ้งอาหารหลักเนี่ยตายนะ
อืม ครับ อืม
ไม่รอด
เมื่อกี้ที่บอกว่าคือคนที่ตั้งคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ยเขามองว่าอ้าวถ้าเขาต้องการหลุดพ้นถ้าเกิดต้องการหลุดพ้นก็ต้องไปภาวนาถามใหม่ว่าเมื่อกี้บอกหลักพระพุทธเจ้าให้มาสามหลักใหญ่ๆก็คือทานศีลภาวนามีไหมที่ว่าให้ทานอย่างเดียวแล้วให้แบบสุดๆแล้วบรรลุ
ไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏ
<chuckles>
แม้แต่ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี
ครับ
นางวิสาขาท่านก็ให้พาให้ทานเนี่ยไม่น้อยกว่าใคร
ครับ อ๋อ
ในพุทธประวัติเนี่ย แต่ท่านก็รักษาศีลด้วย
อ๋อ ครับ
ท่านก็บำเพ็ญภาวนาด้วย
ครับ
ท่านก็ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์
อ๋อ
ได้บรรลุขั้นต้นขั้น
คือ
โสดาบันขั้นสกิทาคามีเนี่ย
ครับแล้วอย่างรักษาศีลอย่างเดียวมีไหมที่แบบว่าคือไปบรรลุธรรมได้เลย
ก็ยังไม่ปรากฏ
อ่า
ต้องต้องมีด้วยกันมีทานด้วย
อ่า
คือโดดๆไม่มี
ครับ
มันต้องมีด้วยกันแต่จะมากจะน้อย
อืม ครับ
เท่านั้นเอง
คือส่วนผสมอาจจะไม่ไม่เท่ากันทั้งหมดอ่า
ถูกต้องถูกต้องคือไม่ได้มาตั้งเกณฑ์เฉลี่ยว่าต้องเป๊ะ
ครับ
อาจจะมากจะน้อย
แต่จะบอกว่าคือการบรรลุธรรมเนี่ยคือถ้าพระเจ้าบอกว่าสิ่งที่ท่านค้นพบมาคือการบรรลุธรรมต้องมีองค์ประกอบเหล่านี้เป็นส่วนผสม
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ๋อ
ต้องปฏิบัติให้ครบในทานศีลภาวนา
ครับ
ส่วนว่าจะ เน้นย้ำอะไรเป็นหลัก
ครับ
ดังที่กล่าวแล้วว่าบางท่านเนี่ยได้บำเพ็ญทานมาดีแล้ว ศีลก็รักษามาดีแล้ว
ครับ
ก็มาบำเพ็ญเพียรภาวนา
อืม
บำเพ็ญภาวนาไม่นานท่านก็อาจจะถึงขั้นบรรลุธรรม
ครับ
รู้แจ้งเห็นจริงอย่างนี้เป็นต้น
อืม เคลียร์เลยหลวงพ่อ
เยี่ยมพร
สาธุ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก